สวัสดีค่ะ ชื่อ Nasha ไม่รักษาวนิชนะคะ เป็นดีไซเนอร์แล้วก็เจ้าของแบรนด์ Nasha Made in Mars ค่ะ วันนี้มาแต่งหน้าลุคแบบไปอีเวนต์อ่ะ เริ่มได้เลยค่ะ ก็อันนี้เป็นกระเป๋าเครื่องสำอางนะคะ อันนี้ไว้ใส่ของตั้ง อันนี้ไว้ใส่ของนอน ก็จะมีสกินแคร์ต่างๆเอาต่อ step แรกนะคะ ก็จะบำรุงก่อน Drunk Elephant B Hydra Intensive Hydration Serum นะ อันนี้ช่วยเรื่องแบบเติมน้ำให้ผิว แล้วก็ feel good ค่ะ <laughs> จะต่อด้วยบำรุง Lucas Papaw Ointment ลิปก่อนนะคะ จะต่อด้วย Supergoop Glow Screen เป็นกันแดด SPF 40 PA บวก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 ทำให้ผิวแบบเหมือนนางเป็น primer ไปในตัวอะไรเงี้ยแล้วพอลงเราก็จะมีความ glow ก็จะลงอันนี้ก่อนที่จะเริ่มทำใดๆ อันนี้ชอบเพราะว่านางให้ผิวที่แบบดูดีอ่ะ มีออร่านางงามบางอย่างไม่เยิ้มนะ ลงแป้งฝุ่นบางๆตามอะไรเงี้ยค่ะ นางก็จะอยู่ได้ดีทำให้ทุกอย่างที่ลงหลังจากนั้น ติดทนนานขึ้น ต่อไปนะคะ primer ตา ก็จะเป็น Too Faced ลงเพื่อให้สีต่างๆอยู่กันได้ แทบๆลงไป ให้นางไม่เป็นคราบนิดนึง เสร็จแล้วก็จะ ทาลิปอีกรอบ เป็นแบบลิปโลชั่น เหมือนทาก่อนให้มันแห้งตอนที่เราจะมาตรงปากพอดีอะไรเงี้ย เริ่มที่รองพื้นเป็น 3 นะคะ จะมี SPF 36 PA บวกบวกบวก จะเป็นคนใช้รองพื้นน้อยมากๆ หยดมาจำนวนหนึ่ง แล้วก็ ฟาดลงไปที่แขนก่อน เหมือนวอร์มนางนิดนึงอะไรเงี้ย แล้วก็ค่อยลง เนื้อมันจะเบาๆหน่อยอะไม่ได้เป็นแบบตัวที่ปกปิดอะไรมากมายนัก แค่เหมือนทำให้สีมันสม่ำเสมออะไรเงี้ย ให้มันดูไม่แบบเละเทะมากเวลาเราออกไปข้างนอก ก็จะไม่ได้ทาแบบเยอะมาก จะแบบแตะน้อยๆมากๆ แล้วก็เติมไปตรงแบบที่มีรอยนิดหน่อย บดบังกำเก่านิดนึงอะลืมทาไปหนึ่งอย่าง อันนี้แต่จริงๆมันทาทีหลังได้อยู่นะ ตัว Benefit Professional ค่ะ ปิดรูขุมขนอะไรเงี้ยนางจะมีความช่วยบังพวกรอยรูขุมขนส่วนที่มันกว้างอะไรเงี้ยค่ะเนื้อมันก็จะมีความ balm นิดๆอย่างเงี้ยค่ะฟาดไปตรงโซนที่รูขุมขนกว้างกว่าตรงอื่นมันก็จะ blend ไปกับรองพื้นได้ค่อนข้างโอเค ก็จะลงคอนซีลเลอร์อีกนิดนึงตามใต้ตาแล้วก็ ตรงแบบตรงที่มันมีรอยสิวรอยอะไรเงี้ยค่ะเหมือนไป correct มันนิดนึงของ Armani เป็นคอนซีลเลอร์สี 3.5 ก็ปกปิดค่อนข้างโอเคแต่ว่าจริงๆแล้วแบบเตยเป็นคนแต่งหน้าแบบไม่ได้ต้องการการปกปิดระดับนั้นอะไรเงี้ยค่ะแต้มสิวนิดหน่อย แบบเป็นพวกรอยแดงพวกอะไรเงี้ย ใช้วิธี tap ๆเอาคร่าวๆต่อกันที่ตา แปรงที่ใช้ ส่วนใหญ่จะเป็นพวก Zoeva ผสมกับแปรงที่ซื้อจากญี่ปุ่นบ้างอะไรเงี้ยค่ะก็จะใช้ของ Kat Von D นะคะ ผสมกับ Fenty อันนี้นะคะ มันจะแบบอันเล็กๆอะไรเงี้ยมันพกง่ายแต่ว่าถ้าแบบแต่งจากบ้านก็จะแบบใช้ทั้งคู่เพราะว่าสีมันจะแบบอยู่ด้วยกันแล้วมันน่ารักอะไรเงี้ยตัว Kat Von D เนี่ยมันจะเป็น Eye Contour Palette นะคะส่วนใหญ่เวลาแต่งไปอีเวนต์อย่างเงี้ยค่ะแต่จะไม่ค่อยแต่งเยอะเติมเงาให้ตานิดนึงใช้สีน้ำตาลใน palette Fenty ก็จะแบบแค่ tap ๆลงไปอีกเช่นกันที่ปลายหางตา มีความส้มๆแดงๆนิดนึง แล้วก็ใช้ตัวที่เข้มฟาดตรงปลายๆนิดนึงแล้วก็เหมือนใช้แปรงที่มันแบบยังสะอาดอยู่ค่ะเหมือนช่วย blend เติมแบบสีอ่อนเข้าไปนิดนึง ฟาดเข้าไปค่ะ แล้วก็เติมแบบเหมือนเป็นเส้นของอายไลเนอร์ไปก่อนอะไรเงี้ยใกล้ๆขอบตา ลากเป็นเส้นก่อนแล้วก็ค่อยมาเขียนอายไลเนอร์ทับทีหลังเสร็จแล้วก็จะเขียนใต้ตาอันนี้ใช้ดินสอเขียนของ NARS สี Black Moon นะคะ เป็นแบบ Velvet Line Eyeliner เขียนข้างใต้ค่ะ มันจะมีความละลายนิดนึงอะพอเขียนไปแล้วเราชอบแบบพอใต้ตาเราดำใช่ปะแล้วเราก็แบบใช้อันนี้แล้วพอมันลงมามันจะดูเหมือนใต้ตาเราไม่ดำคือเราจะเป็นคนชอบแต่งหน้าให้แบบดูเหมือนโทรมแต่เอ๊ะไม่โทรมแต่เอ๊ะโทรมหรือเปล่าอะไรเงี้ย แล้วก็จะใช้ตัวสีเข้มของ palette Kat Von D เหมือนไปทับมันนิดนึงแล้วก็ใช้ตัว smudge แบบ blend ให้มันเยิ้มๆลงมาพิธีกรรมตาก็จะประมาณนี้ก็จะไปที่ คิ้วละกัน ใช้ของ Benefit ค่ะ Full Proof Brow Powder เติมน้องนิดนึง ก็จะฟาดไปเบาๆถ้าทำให้มันสีมันเสมอกันนิดนึง เราก็จะเอาไอ้ตัวคิ้วอะค่ะ มาแบบฟาดใต้ตาอีกทีนึง <laughs> ไม่รู้ทำถูกไม่ถูกแต่ชอบ จะปัดคิ้วด้วย Give Me Brow ของ Benefit ค่ะ Brow Volumizing Fiber Gel เบอร์ 5 หัวคิ้วนิดหน่อยแบบแค่ให้มันเรียงตัวกัน ปัดปัดไปนะคะให้เหมือนขนคิ้วมันเรียงตัวกันดูแบบเป็นระเบียบเรียบร้อย พอทุกอย่างเริ่มแห้งก็จะมาทาเขียนอายไลเนอร์อีกทีหนึ่งของ Mistine มีแบบ Drag Master เป็น Drag Queen ของดิฉันแนะนำมานางบอกว่าฟาดแล้วอยู่นาน จริงนาง work มากเวลาแบบถมใหญ่ๆอะไรเงี้ยมันจะแบบค่อนข้างอยู่กันเป็นระเบียบเขียนตั้งแต่หัวตานะคะ แล้วก็เมื่อกี้มีเส้นที่แบบทาเอาไว้บ้างแล้วจาก smudger เมื่อกี้ก็จะแบบลากนางตามขึ้นไป ปกติสองข้างจะไม่เคยเท่ากันเลย แล้วก็ปล่อยไป เราก็กลับมาที่step ย้ำคิดย้ำทำอีกทีหนึ่ง <laughs> ก็จะเอาตัวอันนี้มาใช้สีดำถมไปอีกทีหนึ่งตรงที่เป็นอายไลเนอร์ที่เพิ่งทาเมื่อกี้ เหมือนเป็นแบบฝุ่นให้มันอยู่นานๆหน่อยอะไรเงี้ย ไปที่แบบเป็นแป้งนิดนึง อันนี้จะใช้ของ Bobbi Brown นะคะ จิ้มจิ้มแตะแตะเอาน้อยๆ แค่ให้มันไม่มันมาก อ่ะ ประมาณนี้tap ๆเอาค่ะ จะไม่ค่อยแบบไม่ค่อยปัดอะไรมาก เพราะว่าอยากให้แบบมันยังมีความ glow จากไอตัว sunscreen เมื่อกี้ ตอนจบสุดท้ายก็จะแบบทำความสะอาดแปรงนิดนึง แล้วก็ ปัดซากทิ้ง แล้วก็ขั้นตอนเกือบๆจะสุดท้ายจะใช้ตัว Fenty Beauty นะคะ Diamond Bomb สีทองกรุบแบบนี้ จิ้มเอา จิ้มอีกละเบาที่สุดเพราะนางแรงมากคนเนี้ยป้ายๆตรงที่เป็นแบบโหนกแก้ม เบาๆนิดนึง แล้วก็แบบตรงดั้งนิดๆหน่อยๆแล้วก็จะแบบกดๆทีนึง แล้วก็ซัดลงไปที่กลางตาแบบไม่แคร์ world หนึ่งที ข้างละหนึ่ง จะมาตบๆตรงขอบปากนิดนึงอุ้ยเยอะอ่ะ step ย้ำคิดย้ำทำอีกรอบนึงใช้ลิปมันของ Sugar Advanced Therapy ของ Fresh นะคะ ก่อนที่จะทาลิปจริง แล้วก็จะจบที่การงานปากก็คือใช้ Fenty อีกแหละสี Uncensored ค่ะ มันแดงแบบแดงชอบ เอาทิชชู่ซับหนึ่งที สุดท้ายจริงๆแล้วอะคือใช้ Fenty เป็น What a Dew ฉีดตอนจบ เขาบอกว่าให้ฉีดไกลๆ เหมือนละอองที่มันออกมามันจะแบบมันจะฟุ้งๆแบบนางฟ้าอะไรเงี้ย มีกลิ่นหอม พองาม สวยค่ะ ก็น่าจะเป็นแบบความชอบความหลงไหลในชีวิต คือทุกวันนี้เตยก็ไม่แน่ใจว่าตัวเองมี passion หรือเปล่า ที่ไม่รู้ว่ามีเนี่ยมันหมดหรือเปล่าอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่จริงๆไม่ค่อยได้มานั่งคิดว่าเอ้ยเรายังมี passion หรือว่าไม่มีอะไรเงี้ย เพราะว่างานเยอะมากไม่มีเวลาคิดค่ะ <laughs> ไม่ฟุ่มเฟือยขนาดนั้น ก็อยากแบบแต่งตาเป็นกราฟิกเป็นสีสีหลายๆสีอะไรเงี้ยค่ะ เคยพยายามแต่งแต่ว่าก็ไม่สามารถมือสั่น <laughs> แต่งไปแล้วนั่งแบบอ้าวหลายสีสรุปนางคือสีเดียวนาง blend กันเลยค่ะ